โรงเรียนบ้านแม่นาเติง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขตหนึ่ง เดิมชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลแม่นาเติง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หมู่ที่ สอง ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน เก้าสิบจุดสาม ตารางวา อักษรย่อประจำโรงเรียน มต สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน แสด วิสัยทัศน์ประจำโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง ผ่านรูปแบบสเต็มศึกษา ปรัชญาประจำโรงเรียน การศึกษาพัฒนาชีวิต คำขวัญประจำโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำประชาธิปไตย อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน เรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จุดเน้นประจำโรงเรียน ดีเก่งสุข ปัจจุบันมีนายจิรชาติ ชมภูศรี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูวิทย์คณิตจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ธุรการจำนวน หนึ่ง คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมวัย จำนวน ยี่สิบสอง คน ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยห้า คน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เพื่อให้การบริหารสถานศึกษาดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงต้องอาศัยบุคลากรหลายฝ่ายด้วยกัน ทางโรงเรียนบ้านแม่นาเติง ได้จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายงาน ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแม่นาเติง มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะกระบวนการตามเป้าหมายที่หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดไว้ ด้านกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านแม่นาเติง ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หรือการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้น และมีการผลิตชิ้นงาน โดยใช้กระบวนการสเต็มศึกษา หก ขั้นตอน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ เน้นการรวมกลุ่มของผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถแตกต่างกัน มาช่วยเหลือกันทำกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อค้นคว้าหาคำตอบ สู่การสร้างองค์ความรู้ใหม่ได้ด้วยตนเอง ประยุกต์ใช้ความรู้ใหม่อย่างสร้างสรรค์ เกิดทักษะ กระบวนการ การคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา การตั้งคำถามและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ด้านนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่นาเติง ได้จัดตารางการนิเทศชั้นเรียน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน และครูวิชาการโรงเรียนร่วมนิเทศการเรียนการสอนของคณะครูภายในโรงเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การเก็บรักษา การควบคุม และการจำหน่ายพัสดุให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง ควบคุมการเบิกจ่ายตามประเภทของเงินให้เป็นไปตามแผน จัดทำทะเบียนที่ดินและสิ่งก่อสร้างของสถานศึกษา จัดทำทะเบียนการเบิกจ่ายพัสดุ การเก็บรักษาหลักฐานที่เกี่ยวกับพัสดุ กำกับติดตาม เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และเงินนอกงบประมาณให้ถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน กำกับติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานการเงินให้ถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป วางแผนในการพัฒนา ปรับปรุง ซ่อมแซม อาคารสถานที่และระบบสาธารณูปโภคให้มีความพร้อมต่อการใช้งาน วางแผนและดำเนินงานการประชาสัมพันธ์โรงเรียนให้ทันสมัย ทันเหตุการณ์ตลอดเวลา กำหนดเกณฑ์ความประพฤติและเกณฑ์การหักคะแนนความประพฤติของนักเรียนที่ทำผิดกฎของโรงเรียนอย่างเหมาะสม จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ถูกต้องตามหลักการและนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดและพัฒนาระบบ วางแผนและดำเนินงานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนให้เป็นไปตามงาน โครงการ โดยกำหนดปฏิทินปฏิบัติงาน และประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ฝ่ายบริหารงานบุคคล วางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง ประชุมคณะกรรมการเพื่อวางแผนกำลังคน กำหนดตำแหน่งที่มีความจำเป็น การเลื่อนตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาและวิทยฐานะข้าราชการครู จัดทำแบบฟอร์มต่างๆ เช่น การปฏิบัติงาน การลา การขออนุญาตออกนอกโรงเรียนของครูและบุคลากร สรุปรายงานการปฏิบัติงาน การลา พร้อมทั้งจัดทำสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมครูเข้ารับการอบรม จัดการอบรม และศึกษาดูงานนอกสถานที่ เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ